สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้นะคะซองแรกเป็นของคุณธัญทิพย์นะคะ อันนี้จากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ จะมีเป็นต้นหอมนะคะของไอบลูมนะคะ อันนี้1ชิ้นนะ อันนี้ยังไม่ได้ที่อยู่นะคะ จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ สีแดงนะคะ1ชิ้น ปังยาวนะคะ อันนี้เป็นไอติมกุ๊กไก่นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นมาร์ชเมลโล่ด้วยนะคะ ต่อมานี้เป็นของคุณเกวลินจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ของพี่เขาจะมี2กล่องเลยนะคะ อย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นฮอทดอกนะคะไซส์จัมโบ้นะคะ1ชิ้นฮอทดอกยักษ์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ อันนี้1ลูกนะ อุนจินะคะอันนี้จะเป็นอุนจิไซส์จัมโบ้นะคะ1ชิ้น ซอฟนะคะ1ชิ้นนะคะ มีมาร์ชนะคะของไอบลูมนะคะ ทั้งหมด1ชิ้น อันนี้จะเป็นแบบป๊อปคอร์นนะคะ อุนจินะคะเป็นของซานคิวิแลนด์นะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นแบบแพนด้านะคะ ขวดซอสนะคะ ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบหมาพัฟฟี่นะคะ1ชิ้น มีแพนด้านะคะเป็นของซานคิวิแลนด์นะคะ ทั้งหมด3ชิ้น แล้วก็เป็นตัวโมเดลนะคะ ลายต่างๆนะคะ ก็จะมีลายเสือลายสติชนะคะ เป็ดโดนัลด์ดักนะคะ กระต่ายนะ แล้วก็มีมิกกี้เมาส์นะคะ เพิ่มอีก2ชิ้นนะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นลังที่2ของคุณเกวลินเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างแรกนะคะจะมีมามุโกะเบบี้ครีมนะคะ อันนี้เป็นครีมนะคะทาผิวนะ1ชิ้นนะคะ เฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้เป็นของซานทีวีแลนด์นะคะ ทั้งหมด3ชิ้น ปังยาวนะคะ ทั้งหมด2ชิ้นนะ แล้วก็มีตัวลีลาคุมะนะคะ เป็นตัวตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ทั้งหมด3ชิ้น ขวดโค้กนะคะ กระป๋องน้ำอัดลมนะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นแบบดังโงะนะคะ มัมมี่ของคิวตี้นะคะ กุ๊กไก่นะคะ1ชิ้น ถุงเงินนะคะ ทั้งหมด3ชิ้น3สีเลยนะคะ จะมีสีม่วงสีเขียวนะคะ สีแดงนะ อันนี้เป็นแครอทนะคะ1ชิ้น บันนะคะไซส์จัมโบ้นะคะ ทั้งหมด4ชิ้นนะคะ นี่นะ แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นของไอบลูมนะคะ ทั้งหมด3ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ2ชิ้น กระต่ายตีแบตนะคะ2ชิ้น2สี อันนี้เป็น MM หมี่มาร์ชนะคะ อันนี้เป็นแบบตัวซูชิยืดนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นคัพเค้กฟักทองนะคะ เมลอนนะคะ1ชิ้น ซอฟจิ๋วนะคะ ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นแบบนกนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นโตเกียวดิสนีย์นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบมาร์ชเมลโล่ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณออเดอร์ทั้ง4คนมากๆเลยนะคะ